มาแล้วครับ ขบวน133กำลังจะวิ่งผ่านสถานีหนองตะไก้ 6:50 นาทีครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณ 5 นาทีนะครับผม วันนี้ทำเวลาดีนะครับผม วันนี้ช้าไม่หนักครับ ไปแล้วครับ ขบวน133เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาถ่ายกันใหม่นะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ